วันนี้เอานี่อยู่ช่อง
คิงซ่าครับ
อยู่กับช่องคิงซ่าพาเพลินนะฮะ วันนี้จะมารีวิวรถคันใหม่ รถสกูตเตอร์
รถ
เปิดไฟได้ด้วยนะเนี่ย
สกูตเตอร์ไฟฟ้าใช่ไหมลูก
นี่ บีบแกได้ด้วย ไป เฮ้ย อันนี้เมื่อกี้ปิดสุดเลยนะฮะ โอเค ลืมบอกว่ามีไฟเลี้ยวด้วย มันจะมีเสียงตีดตีดนี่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  แล้วเวลาเบรกมันก็นำขึ้นไฟหลัง เปิดไฟได้บีบแกได้ <laughs> ไปละ